สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีพัสดุมาส่งให้ วันนี้นะคะก็มีพัสดุมาส่งถึงบ้านน้องชานะคะ เดี๋ยวเราจะเสกขึ้นมา โอมเพียง โอ้กล่องใหญ่มากเลยนะคะ น่าจะเป็นของเล่นที่น้องชาสั่งไว้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นน้องอาชาต้องเสกให้มันแกะเสร็จก่อน แป๊บนึงนะคะ ชิง นี่นะคะ นี่เป็นใบอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็กล่องก็ถูกแกะออกเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยเห็นแวบๆ เห็นลางๆ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ พัสดุจาก Lazada นะคะ เป็นแอปที่น้องชาสั่งของไว้สั่งของ เรามาดูพัสดุข้างในกันเลย หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ข้างในเป็นอะไร My Little Pony เฮ้ย เฮ้ย มีกี่ตัว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสองตัว มีทุกพันธุ์ มีทุกสายพันธุ์เลย เดี๋ยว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  คือมันมีตั้งสิบสองตัว มีทุกสายพันธุ์ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ฮู้นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อน ข้างหลังก็จะเป็น My Little Pony ทุกตัวเลย เกือบทุกตัว และตรงนี้นะคะก็จะมีอะไรก็ไม่ ก็คือเป็นตัว My Pony หมดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเอาออกกันเลย นี่แกะแล้ว ว้าว กลิ่นยางติดมาเลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวรีวิวทีละตัวเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ สไปซ์ เป็นมังกรตัวน้อย แต่สีมันไม่เหมือนตามเนื้อเรื่องนะคะ นี่ตัวสีขาวที่เหลือสีชมพูเอ้ย สวย น่ารัก น่ารัก มีตัวที่หนึ่ง เป็นมังกร อุ้ย ไม่ใช่สิบสองตัวสิ ไม่ใช่มีม้าสิบสองตัวสิ มีม้าสิบเอ็ดตัว แล้วก็มีมังกรอีกหนึ่งตัว เออ เดี๋ยว อันนี้มันหูมันถอดได้นะ นี่หูมันถอดได้ อืม อ๋อต่อได้ด้วย ถอดได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าหัวส่วนหัวเนี่ย อุ๊ย ถอดได้เหรอ ไม่ถอดได้แต่ว่าเสียบง่ายมากกว่า อันนี้นะคะ อันนี้ก็ถอดได้เสียบง่ายด้วย โอเค ตัวต่อไปก็ถอดหางได้นะคะ น่าจะเป็น Twilight นะคะ เอ้ยไม่ใช่ คุณครูของเด็กๆนะคะ คนต่อไป น่าจะเป็นลูน่านะคะ ถ้าเราไม่ถูก เอ้ย ถ้าเราถูกนะ ถ้าตามที่ดูแล้วน่าจะเป็นลูน่าค่ะ เพราะว่าตัวเล็ก แล้วก็อีกตัวหนึ่ง พิงกี้พาย เห็นไหมดูม้วนๆแบบนี้ก็รู้แล้ว นี่นะคะ อื้ออื้อ เฮ้ย รู้สึกเหมือนจะมี นี่เลยค่ะ เฮ้ย ว้าว โอเค แล้วก็มีนี่ด้วยอือ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเลย ไม่ ไม่สามารถถอดอะไรได้เลยนะคะ หางก็ถอดไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ ไม่ น่าจะเป็นตัวในเรื่องนะคะ แต่ว่าไม่เห็นเลย เขตตัวต่อไป ก็ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อุ้ย รู้แล้ว รู้แล้ว ไอตัวเนี้ย รู้แล้ว น่าจะเป็น อุ๊ย ไม่ใช่ ยังไม่รู้เลย ไอตัวนี้นะคะ ก็น่าจะเป็น Applejack เพราะว่า หางมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ผมก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าสีมันไม่เหมือนแค่นี้ ต่อไปมาดูแก๊งเด็กมั่ง นี่นะคะ สกูทาลู นี่ เฮ้ย ตามเรื่องมันไม่มี cutie mark นะคะ อันนี้ Apple Bloom ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ตัวนี้ น่าจะเป็นน้องสาวของลาริตี้นะคะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ค่ะ ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็ตัวสีฟ้านี้ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไป หุ้ย หน้าตามันแบบ อุ้ย หน้าตามันตลกมากเลยอะ นี่นะคะ ชื่อว่าอะไรละ Fluttershy ใช่ค่ะ ตัวนี้นะ เหลืออีกสองตัวค่ะ เหลืออีกสิบตัวไปตัวที่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้ ชื่อว่า ชื่ออะไรนะจำไม่ได้อะจำชื่อไม่ได้อะค่ะ เซเลเทียใช่ใช่ใช่ เจ้าหญิงนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย แรริตี้ ดูจากผมก็รู้แล้วค่ะ โอเค เออ วะยังมีสกอตเทปอยู่ตรงนี้นะ ว้าว เดี๋ยวเราลองแกะกล่องมาดูข้างหลังกันมั่งนะคะ แกะกล่องดูข้างหลังมั่ง ว้าว เดี๋ยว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  อืม ว้าว อันนี้ก็เป็นไว้เก็บทีหลังอุ้ย ตรงนี้มันก็ลอกออกได้ เห็นไหม แล้วก็มีอีกสองพื้นที่ที่ลอกออกได้นะคะ นี่ค่ะ อีกสองอัน โอเค เดี๋ยวเอาออก นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นหลังค่ะ โอ้เจ็ดนาทีแล้ว มาแค่ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่คลิปยาวไปหน่อย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อจะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องไอชานะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ นี่ถ้าใครรู้ชื่อสองตัวนี้ หรือว่าเดาถูกนะคะ ก็ ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยค่ะ เขียนมาบอก คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เมื่อ พอน้องไอชาย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองทีไร ไม่มีใครคอมเมนต์ทุกทีเลยค่ะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้ขอสองไลค์ก็พอนะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สำหรับทุกการรับชมค่ะ